เดี๋ยวเราจะไปทดสอบโดยการวิ่งกลางแจ้งกันนะเพื่อนๆ โดยใช้อุปกรณ์
สวัสดีครับมันติบ็อกกล่องแห่งความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เพื่อนๆผมก็มี gadget ดีๆนะครับที่จะแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็ตัวนี้เลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็คือ Xiaomi Mi Band 6 นะครับเพิ่งออกมาไม่นานนี้เอง
ตัว
Mi Band 6 นะเพื่อนๆราคาเปิดตัวมาที่ 1,490 บาทนะครับ แต่ว่าราคาปัจจุบันที่ขายกันจริงๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่าตลาดออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็ขายกันอยู่ที่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็อยู่ที่โปรโมชั่นของร้านนั้นๆนะครับ ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเป็นแบบไหนอย่างไร มี flash sale หรือเปล่า ยิ่งถ้ามีเนี่ยราคาก็ยิ่งลดลงไปอีกนะครับ จะได้ของถูกราคาดีๆนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมคงไม่พูดถึงในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชันมากมายนะครับ แต่ว่าจะพูดหรือว่าจะเน้นถึงในส่วนของการใช้งานตัวแบรนด์นะครับ หรือตัว Xiaomi Band 6 เป็นหลักนะเพื่อนๆ โดยการที่จะทดสอบกับตัว นี่ครับ Huawei Band 6 นะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้คือคู่แข่งกันเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เพราะว่าออกมาในเวลาใกล้เคียงกันมากๆนะครับในการทดสอบวันนี้นะครับ Xiaomi Band 6 แล้วก็ Huawei Band 6 เนี่ยใส่คู่กันไปเลย แล้วก็ลองทดสอบดูซิว่าใน 1 วันเนี่ย ทำทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายต่างๆนะครับ เท่าที่ผมพอจะทำได้นะครับทั้ง2ตัวนี้นะครับจะแตกต่างกันประมาณสัก
ส่วนราคา
300-400 บาทนะครับ ตัวหัวเว่ยจะแพงกว่านะครับ ราคาในตลาดออนไลน์เนี่ยหัวเว่ยอยู่ประมาณสัก 1,590 ไม่เกินนี้นะครับ อยู่ที่โปรโมชั่นร้านต่างๆด้วยนะครับ ว่าช่วงนั้นเป็น flash sale หรือเปล่าหรือว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ส่วนตัว Mi Band 6 นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าที่ผมดูเนี่ยอยู่ตั้งแต่พันต้นๆนะครับ จนถึงไม่เกิน 1,490 บาทโดยประมาณนี้นะครับ บอกเลยว่าอยู่ที่โปรโมชั่นของร้านนั้นๆ แล้วก็ flash sale ตามช่วงเวลาต่างๆ ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองดูกันดีๆนะครับ ในส่วนการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในช่อง YouTube ของเพื่อนๆท่านอื่นได้เลยนะครับ เพราะว่าผมมองว่าเพื่อนๆท่านอื่นเนี่ยได้อธิบายในการใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยวันนี้จะเน้นถึงในส่วนของการทดสอบการใช้งานเป็นหลักนะครับ
สำหรับภายในกล่อง Xiaomi Band 6 นะครับประกอบด้วยคู่มือสายชาร์จ แล้วก็ตัว Xiaomi Band 6 นะครับ วัสดุในการผลิตนะครับเป็นโพลีคาร์บอเนตสายเป็นแบบซิลิโคน สามารถดึงแล้วก็ถอดเปลี่ยนได้ง่ายๆเลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่เพียง 13 กรัมเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยไม่รวมสายนะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ 1.56 นิ้ว เป็นจอทัชสกรีนแบบ AMOLED วิธีการเปลี่ยนสายก็ง่ายๆ ตามวิดีโอที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ส่วนการชาร์จนะครับก็จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับชาร์จได้เลยทันทีนะครับ วิธีการใช้งานแบรนด์นะครับเพื่อนๆต้องดาวน์โหลดแอปเข้ามาก่อนนะครับแอปนะครับจะมีอยู่ 2 แอปด้วยกันนะครับแอปใหม่ก็คือ Xiaomi Wear นะครับแอปเก่าเนี่ยก็จะเป็น Mi Fit นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าทั้ง 2 แอปเนี่ยใช้งานด้วยกันได้หมดนะครับ สำหรับผมเองนะครับผมรู้สึกว่าแอปใหม่ดูดีไซน์ทันสมัยกว่านะครับแต่สำหรับแอปเก่าอย่าง Mi Fit เนี่ยต้องบอกเลยว่าฟีเจอร์การใช้งานอย่าง Watch Face มีให้เลือกมากกว่านะครับ
หลังจากติดตั้ง
แอปเรียบร้อยนะครับก็มาดูในส่วนการใช้งานแบรนด์กันบ้างนะครับเพียงกดค้างนะครับก็สามารถเลือกเปลี่ยน Watch Face ที่เราดาวน์โหลดไว้ได้อย่างมากมายเลยนะครับตรงนี้สามารถไปดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้ในแอปนะครับ Mi Band 6 นะครับจะเป็นแบบระบบสัมผัสทั้งหมดนะครับจะไม่มีปุ่มในการใช้งานนะครับตรงนี้นะครับเวลาเราเลือกใช้งานเนี่ยก็ปัดขึ้นด้านบนนะครับจะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกใช้งานได้อย่างมากมายเลยนะครับ การสัมผัสหรือการทัชนะครับบอกเลยว่าทำได้ค่อนข้างจะลื่นไหล ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับการปัดไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดลัดนะครับนี่นะครับก็สามารถเลือกโหมดลัดได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับในส่วนโหมดของการวัดออกซิเจนในเลือดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับตรงนี้เป็นโหมดการวัดหัวใจก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าการปิดการรบกวนต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นรีโมทควบคุมเพลง สำหรับการใช้งานแบรนด์เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับง่ายมากๆเลยใช่ไหมครับมาถึงการเปรียบเทียบกันบ้างนะครับคู่เปรียบเทียบตัวนี้จะเป็น Huawei Band 6 นะครับซึ่งเพื่อนๆลองดูสิครับเนี่ยหน้าจอของ Mi Band 6 เนี่ยขนาด 1.56 นิ้วนะครับส่วน Huawei อยู่ที่ 1.47 นิ้วเนี่ย เป็นการวัดแนวเส้นทแยงมุมนะครับอย่างเพื่อนลองดูด้วยสายตาสิครับก็น่าจะตอบได้นะครับว่าแบบไหนน่าดูกว่ากันนะครับ สำหรับสเปคที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของน้ำหนักนะครับการตรวจวัดออกซิเจนของ Huawei เป็นแบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมงนะครับส่วน Mi Band 6 นะครับก็จะมีโหมดกีฬา 30 โหมด Huawei 96 โหมดกีฬาเลยนะครับในการทดสอบชาร์จแบตเตอรี่นะครับทั้ง 2 เครื่องนะครับ0ถึง100เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆพอกันเลยนะครับมาดูในส่วนของการเข้านอนกันบ้างนะครับผมเข้านอนเวลา 23:55 น.นะครับ พอเราตื่นขึ้นมาเราสามารถดูข้อมูลเชิงลึกภายในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับว่าข้อมูลการนอนเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ หลังจากตื่นมาแล้วนะครับผมก็ใส่ทำกิจกรรมทั้งวันเลยนะครับแม้กระทั่งตอนอาบน้ำนะครับ สำหรับการกันน้ำทั้ง2รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ระดับ 5 ATM นะครับหรือประมาณ 50 เมตร มาดูในส่วนของการวัดอัตราการเต้นหัวใจกันบ้างนะครับว่าออกมาใกล้เคียงหรือเปล่านะครับ ต่อไปก็มาดูการวัดออกซิเจนในเลือดกันครับ
เดี๋ยวจะมาลองกระโดดเชือกสัก100 ครั้งกันดูนะครับเพื่อนๆมันจะตรงกันไหมระหว่างตัว Mi Band 6 นะครับกับ Huawei Band 6
ในการใช้งานโหมดกระโดดเชือกผมว่าทำออกมาได้ดีทั้ง2รุ่นเลยนะครับ ต่อไปก็มาในโหมดของการออกกำลังกายแบบใช้กำลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆ ก็ลองออกไปครึ่งชั่วโมงก็ผลออกมาเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ มาดูการทดสอบบนลู่วิ่งไฟฟ้ากันบ้างนะครับ ทั้ง2ตัวนี้นะครับไม่มีระบบ GPS ในตัวนะครับ เป็นการคำนวณระยะทางจากตัวอุปกรณ์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบโดยการวิ่งกลางแจ้งกันนะเพื่อนๆ โดยใช้อุปกรณ์ทั้ง3ตัวนี้นะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็น Huawei Band 6 ตัวนี้เป็นพระเอกของเราเลยคือ Mi Band 6 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Amazfit bip u pro นะครับ 2 ตัวแรกเนี่ยไม่มี GPS ในตัวนะครับ แต่ผมจะเปิด GPS จากแอปพลิเคชันนะครับ โดยการเปิด GPS ในการวิ่งกลางแจ้งนะครับ แต่สำหรับตัว Amazfit bip u pro ตัวนี้มี GPS ในตัวนะครับ การทดสอบวันนี้นะครับ ผมจะดูว่าอย่างเจ้าตัว Amazfit bip u pro ตัวนี้มี GPS ในตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าทั้ง2ตัวนี้ Huawei แล้วก็ Xiaomi เนี่ยไม่มี GPS ในตัวนะครับ จะดูซิว่า แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยถ้าเปิดใช้ GPS แล้วเนี่ยมันจะแม่นยำหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาพิสูจน์กันทั้ง 3 ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ไปผมพร้อมแล้วก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการเปิด GPS ทั้ง 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ออกไปวิ่งกันเลย ผมเปิด Mi Band 6 ก่อนแล้วกันนะครับ คือตัวนี้ ตอนนี้ GPS ขึ้นแล้วนะครับ ของตัว Mi Band 6 นะครับ ผมกดไปปุ๊บ สังเกตตรง smartband คือพร้อมแล้ว นะครับ โอเคไปละ ต่อไปนะครับ ผมเปิดตัวหัวเว่ย ปุ๊บ หัวเว่ยนะครับเนี่ย GPS มาแล้วนะ แต่ปุ๊บ
Workout started.
โอเค พร้อมแล้วนะครับ ทั้งสองตัว ส่วนตัวนี้ GPS ในตัว วิ่งกลางแจ้ง โอเค พร้อมแล้ว ทั้ง3ตัว เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นแบบไหนอย่างไร อุปกรณ์ที่เห็นทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ หลังจากเปรียบเทียบกันแล้วนะครับเพื่อนๆผลที่ออกมานะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันและถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ
เพื่อนๆก็คงเห็นกันไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับสำหรับตัว Mi Band 6 นะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรน่าใช้หรือเปล่านะครับทีนี้เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Multibox นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ